จะมีใครสักคนที่ยอมทนเช็ดตัวให้เรา แม้ยามที่เราไม่สบาย จะมีใครสักคนที่อดทนทำทุกอย่าง ร้อยล้างความผิดของเรา ที่ใครเขาว่าเราไม่ดี มีคนคนนี้ที่คอยที่ให้อภัย อยากบอกว่าแสนละอาย ว่าเราไม่ดีเท่าใคร แต่ในใจก็รักไม่เปลี่ยน อยากขอบคุณฟ้าหา ที่ให้ผมมาเป็นลูกแม่ รักที่ดี รักนี้มีแต่ ไม่เคยได้รักจากใคร